การศัลยกรรมดึงหน้าในปัจจุบันอย่าง Modern Facelift ว่ามีข้อดีและก็ข้อแตกต่างจากอดีตอย่างไร มาพูดคุยกันกับคุณหมอค่ะ
ปัจจุบันนะครับการทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยได้รับความนิยมมากเลย เนื่องจากว่ามันมีการพัฒนาเทคนิคไปมากนะครับ เทคนิคปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าการทำ Modern Facelift นะครับซึ่งแตกต่างกันอย่างพลิกหน้ามือไปหลังมือเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยการทำดึงหน้าถือเป็นการผ่าตัดใหญ่นะฮะต้องทำนานนะฮะทำที
อืม
6-7 ชั่วโมง แล้วก็พักฟื้นนานแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราเปลี่ยนเทคนิคเนี่ยการพักฟื้นเร็วมากนะครับแค่ 1-2 สัปดาห์กลับไปใช้ชีวิตปกติแล้ว แล้วก็การผ่าตัดใช้เวลาน้อยลงแค่ 2-3 ชั่วโมงนะฮะทำไมถึงเทคนิคถึงเปลี่ยนไปนะอันแรกคือเรามีเทคนิคที่เรียกว่า SMAS นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยการดึงหน้าเขาจะดึงเฉพาะชั้นผิวๆนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคนิค Modern Facelift คือเราค้นพบแล้วว่าการดึงหน้าที่ดีเราต้องดึงในชั้นลึกด้วย เขาเรียกว่าชั้น SMAS นะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเราดึงชั้นกล้ามเนื้อหรือชั้น SMAS ไปด้วยเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้อย่างแรกคือมันอยู่ยาวนานมากขึ้นนะฮะอันที่ 2 คือมันจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งของ Modern Facelift นะฮะนั่นคือว่าเราสามารถแยกส่วนทำได้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงการดึงหน้าเนี่ยเขาจะหมายถึงต้องดึงทั้งหน้าทั้งคอเลยนะฮะดึงทั้งหมดเลยต้องบริเวณหน้าผากจนถึงคอเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเรารู้แล้วว่าความหย่อนคล้อยของคนไข้แต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วไม่ได้หย่อนคล้อยพร้อมกันด้วย ดังนั้นในเทคนิค Modern Facelift นะฮะเราจะมีการ grading คือเราจะแบ่งส่วนแต่ละส่วนแล้วเราจะบอกคนไข้นะฮะวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยว่าจริงๆแล้วส่วนไหนที่เขาหย่อนคล้อยที่เหมาะสมที่จะผ่าตัด ดังนั้นเราแยกส่วนผ่าตัดได้เขาเรียกว่าการทำเป็น segmental facelift ข้อดีก็คือว่าทำเฉพาะจุดที่มีปัญหานะครับพอเราทำน้อยมันก็ตรงปัญหามากกว่า แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านะฮะสุดท้ายเนี่ยเทคนิค Modern Facelift คือเราทำให้แผลเล็กเจ็บน้อยหายเร็วและเป็นธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเทคนิคที่ณปัจจุบันนะคนไข้ต้องการมาทำศัลยกรรมดึงหน้าค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่า 2-3 เท่าเลยนะครับเนื่องจากว่าเทคนิคมันดีขึ้นแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยมันทั้งดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้ยาวนานมากขึ้นด้วยนะครับ